ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพ เศร้าศิลปิน บางมื้อต้องน้ำตาริน ญ้อนคำหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนแฟนนั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิ่ง ลบความเหนื่อยล้า ก็ญ้อนมีแรงใจผู้เบิ่ง ลูกหลานมาขอซ่อนเพิง บ่ทันฮอดครึ่งเด้อเส้นทางฝัน โย่ ขอบคุณกำลังใจมานะคะ จากพ่อๆแม่ๆที่กดไลก์กดแชร์ให้หล้า ขอบคุณความรักความเมตตาเด้อค่ะ คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพ เศร้าศิลปิน บางมื้อต้องน้ำตาริน ญ้อนคำหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนแฟนนั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิ่ง ลบความเหนื่อยล้า ก็ญ้อนมีแรงใจผู้เพิ่ง ลูกหลานมาขอซ่อนเพิง บ่ทันฮอดครึ่งเด้อเส้นทางฝัน ลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ ขอบคุณค่ะผิดพลาดประการใดลาขออภัยนำกันละกันนะคะ เดี๋ยวสิพาไปหลอก <laughs> เดี๋ยวสิพาไปหลอกเบิ่งสิพาไปซื้อของนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ ผักโขมกับไลน์เลยติดไมค์เฉยๆนะคะ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะคะ ที่พลังบวกทุกๆท่านที่ให้ความรักความเมตตาและก็เอ็นดูหลานและก็ที่อ่าซอยโปรโมท เอ้า เอ้า ยังบ่แล้วบ่ มาบ่มีบ่ มาบ่ไหลบ่ ไอ้มาบ่ไหลบ่ มาบ่ไหลบ่ไปซื้อน้ำนำแม่ ไปซื้อน้ำน้ำเหล้ามาบ่ไหลบ่ น้ำกินไอ้พลเราอยากเก็บแบบสิโอ้ดินตอนนี้กวางงามคักเลย เสียงบินลักลง ดัง ตกน้ำตาลิน เป็นยังเห็นแฟนแฟน เอฟ ซี สาวเลยคนไกลบ้านสบายดี โอ้ย ถอยมาเลยอะไร เอาปากกาไปแล้วฉันมา ไอ้พ้นไม่ได้กินกะยาหมามันไหล เมื่อย นี่จะได้กินน้ำ ไอ้พ้น หมามันไหล อะไรจะน่าหอบ ตาย หมามันไหลไปไปซื้อน้ำกัน หมามันไหล โอ้ย โอ้ยเมื่อย อยากกินน้ำมันสิไปทางใดได้ป่ะนี่ เฮ็ดได้ได้ โอ้ย มันยังเห่าว่าเศร้าอยู่ โอ้ย ไอ้ทางนี้เขาจะบ่ให้ไปบ่ไอ้ทอม เขาบ่ให้เที่ยวแล้วบ่ แต่สิได้กินบัด โอ้ยว่าสิไปซื้อน้ำกินใกล้ๆนะ มันมีมาลัดทางก็เลยบ่ไปซ้ำแลน <coughs> โอ้ยหอบ <laughs> เฮ็ดน้องเฮ็ดน้อยต้องไหลมาเอา <laughs> โอ้ยบ่ไหวไล่สิเป็นไรเนี่ยบ่มีไม้ <coughs> มาไล่มาไล่ให้แหน่มาไล่ให้หลานแหน่โอ้ยปาโตหัวใจเต้นสวัสดีค่ะ มาไล่แลนพลิก <laughs> ขอยบ่ได้ถือไม้ไว้ข้อยบ่สุนัขไล่ <laughs> โอ้ย ตายค่ะ <coughs> อ่อนว่ะ เอ้า ว่าดิขนาดหมาไล่ยัง ยังอยากฟังเนาะฮ่าๆเอาเอาคือว่าซั้นก็มันไล่มันเห่านะ เอ้ยอำเฮ็ดได้จะสิไปฮอดเรือนแม่ตู้ได้ ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่มากิน อืมมันฮ้องอยู่ฮู้อยู่บ่มีไม้ไปย่างไปซื่อๆมันก็บ่กัดบ่เสียใจแล้วบ่ถือไม้ไปได้บ่ <coughs> มันคือสิบ่กัดดอกติเนาะเอื้อยก็เคยย่างไปซื้อบ่ไอ้อ้ำก็เคยย่างไปซื้อบ่ไปเบิ่งบัดนี้ อ้ายพาไปซื้อแหน่อยากไปซื้อน้ำพาไปซื้อน้ำแหน่ม้ามันไหลปะ
เดี๋ยวเอารู้จักไป
เบิ่งหิวน้ำไปกินน้ำมีแฮงสวัสดีค่ะพี่เจ๊กหนึ่งสวัสดีค่ะไอโฟน อ่ะแล้วสิไปบ่หรือบ่ไปไอ้สิไปบ่ฮะ
ก็ยังให้เสิร์ชคือซ่าแท้
แล้วบ่มาเลยแหละ
เป็นหยัง
แล้วว่าแล้วอันอันสิเมื่ออินเสิร์ตอยู่ทางสะหวันนะเขตเลยโอ้ยฮ้อนแล่นนำก็บ่ทันฮัลโหลอ้ายโดยจังได้โอ้ยมันมันอันนี้แล้วบ่เป็นหยังเอาไว้ไปอินอยู่อันอันนั้นเลยไปอันใส่คอนเซปต์อยู่สวรรค์เลยนะแท็กซะเออๆโอเคโอเคได้ได้ได้อ้ายมีแต่วันที่สิบห้าเนาะไปถ่ายตึมวันที่สิบห้าเนาะโดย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 ทีมงานอ้ายจักคนหะสองโอเคเขาสิได้จองปียนต์ให้เด้อวันที่สิบห้าโดยโดยโดยขอบใจอ้ายโดยโดยวันที่สิบห้าโอ้โหไอ้ทอมก็สิไปบ่สินาง
เพื่อแฟนซื้อเป็ด
ซื้อเป็ดเอาเขาเจ้านัดเฮาเขาเจ้าสิเลี้ยงดาดเฮา
ซื้ออันนั้นเลย
เขาเจ้านัดเฮาเขาเจ้าสิเลี้ยงดาดเฮาไปไปซื้อน้ำมากินก่อนหิวน้ำ
เอ๊ะน้ำหาน้ำค่อยมา
บ่อยากกินสปอนเซอร์ปะไปซื้อสปอนเซอร์มากิน
เดี๋ยวออกไปพร้อมกันเลยกับไอ้ทอมก็จะออกไปซื้อเเอากินถ้าออกไปพร้อมไอ้ทอม
ไปกินอะไรดาด เขาเจ้าสิชวนไปกินดาด
บ่บ่ไป
เอาให้ไปผู้เดียวหรือเปล่าฮะหนักแล้วอะไร
อันสมมุติเงินตัวเก่าเขาเลยครับ
ฮะ
เงินตัวเก่าของเขาที่ ยูทูบ
มันก็อยู่ในหันแหละ
ออกไปแล้วของใหม่ว่ะ
มันก็อยู่ในหันแหละฮะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วแสดงมันต้องผูกกับบัญชีใดบัญชีหนึ่ง
มันผูกกับมัน Western Union ไทย
ใช่แล้วจะใส่บัญชีไผ
Western Union ก็เลขหกตัวมันมันบ่แม่นบัญชีไทย
เว้าไป
ฮะ
เว้าไป
เออมันก็เลขหกตัวมันบ่แม่นบัญชีไทยจ้ะแต่ว่ามันมันไปผูกกับตัวนั้นต่างแต่ว่าเอาเลขตัวนั้นไปยื่นเอาคือ
แล้วก็ไปยื่นเอามันก็สะสมในหันนั่นแหละ
เออต่างแต่ว่าเป็น Western Union ไทยแต่เสียดายอยู่ร้อยแปดเหรียญ
มันก็อยู่ในหันแหละ
เออร้อยปลายก็สองล้านแล้วเนี่ย
อ้าว
สองล้านปลายแล้วเนี่ย
สองล้านปลายผมไปถิ่มเงินไปขี่รถจักรไปในเฮือนเนี่ยเอ้ยอ้ำเนี่ยเขาเจ้าขายอยู่
ไป
นี่ใกล้ๆนี่ไหลมาพร้อมขี่เป็นอยู่บ่เป็นอยู่นะโอ้ยยานดิ <laughs> โอ้ยเป็นอยู่บ่ขี่รถจักรนี่